สวัสดีครับ ทีมงานบ่าวเมืองหนองคายครับพี่น้องครับ กับทริปวันหยุดอีกเช่นเคยครับมื้อนี้หาเลาะเหรียญทงเหรียญท่ามากับทีมงานนายพรานครับสองผู้บ่าวเมืองหนองคายครับมื้อนี้มากับพรานหนวด ปุ่นหาไล่ขี่กระป๋อมอยู่แก่พุ่นครับมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งเห็ดครับ เห็ดยูคาเห็ดขมนี่แหละครับ เพราะว่า มาหาเลาะเบิ่งหม่องมันเคยออกอยู่แหละพี่น้อง อยู่แถวๆไฮ่แถวหน้านี่แหละครับ มันสิพอได้เล็มพอได้แกงว่าไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ เอาไปเบิ่งกันครับพี่น้องเมื่อกี้ไปไม้แรก ดอกบัวใหญ่ครับ ดอกบัวใหญ่ดอกบัวใหญ่ อันนี้แยกไว้ ไปได้อยุพ่นอยุข่างเถียงหน้า เทียนนั่นเฮ็ดเผืองท่ามครับนี่ อันนี้ไว้ เบียดใส่หมูปานนี้ไปแว่เบิ่งพิกัดแรกบางหันนี่มันมีแต่ดอกน้อยโอ้นั่น ไอ้ โอ้นั่น นี่ครับ ว่าท่านใหญ่ปานใด แต่ว่าขมขนาดนี้ซุ่มนี่ต้องต้มโดนนะจักหน่อย แต่ว่าก็แกงกันยำปุดปัดปุดปัดดีมาพออีกพิกัดที่สองครับเห็นแล้วเมื่อกี้นั่น เดี๋ยวพาพี่น้องไปเก็บกันครับ ตามมา เนี่ยครับดอกมันกับประมาณนี้ ว่าท่านใดนั่นปานใดครับอีกจักประมาณ3-4 มื้อ4-5 มื้อฝนตกลงมาอีกครับเนี่ย เก็บกล่องไว้ก่อน เมื่อกี้เอาไม้เคลียร์เห็นหลายหมองอยู่ครับ เอาเนี่ยเห็นบ่ นี่ก็ดอกน้อยเท่านี้แหละครับ เนี่ย ตูนูตีนี่ พอได้เล่มครับ ขั้นน้อยหลายจังสีนี่เอากับบ่เอาครับนี่ กูละอีกจัก มื้ออื่นมื้อฮื้อ2-3 มื้อมาเบิ่งกันครับ เป็นลายดอกอยู่เมื่อกี้ทางไหนแน่เนาะ ไปให้ นี่ครับ นะ หน่อยอีกประมาณจัก4-5 มื้อนี่ โอ้เขาทาได้นี่เอเล่แล้วครับ มื้อนี้คึดอยาก ใหญ่บ่น้อยก็เอาเท่ากันครับอยากแกง เอาไปเรื่อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวติดตามแต้มติดตามพิกัดไปเรื่อยๆพูดครับ เป็นแถวหญ้าวัดลาด เขาก็สิเคลียร์น้ำโกไอนี่แหละครับน้ำเงามันไปเรื่อยๆอ้อมไปพูด เห็ดยูคาครับเกิดน้ำยูคานี่แหละ เดี๋ยวสิสรุปแต้มสู่พี่น้องเบิ่งอีกไปเรื่อยๆครับ พ้อพิกัดหลายๆก่อน ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับ มาครับ บัดนี้กี้ยับมาจากสองสามต้นบางหันหน่อยหนึง บ่มีผู้ถือกล้องให้ เอิ้น เอาทักทายพี่น้องแหน่
สวัสดีครับ
เอา อย่าเพิ่งเหยียบ นี่มาพ้อพิกัดเลยครับนี่ ดอกพุ่น ผมเปิดผ่าเปิดหยังออกเลยครับ เอาเก็บให้เนี่ย โอ้ย มือก็ได้ ซ่าค่อยๆได้ไหม เห็นบ่เห็ด โอ้ยเนาะ เก็บกองไว้ เก็บกองไว้
เห็ดขมครับผม
เห็นไหม ยุดตีนเห็นไหม เคลียร์ไป
เห็นแล้ว มือ เห็นแล้ว
บ่
ตุ้มดอกน้อยๆ ปล่อยมันมา
ปล่อยไว้ครับ ปล่อยไว้ เออ หน่อยๆ แน่ๆ เฮาบ่เหรียญมันดอก แต่ว่าคันมือเฮาซูนนะ เฮาก็ มันก็แห้งตายคือเก่าแต่ว่า
เพีย เพีย โอ้ ดอกแห้งเต็ม
เอา เดี๋ยวไปครับ ตุ้มพุ่นดอกใหญ่เติบครับพุ่น เออ
สิบ่ได้แกงอยู่บ่ครับ เฮ็ดเล่นๆ
มันหลายอยู่ล่ะครับ แต่ว่าอันนี้มันมาใหม่ มันคืออยากจักหน่อยนี่ โอ้ย ได้เตะถิ่ม ธรรมดาละของใหม่ อิหยังมันก็คือเด้ ของใหม่เด้ เออ ทั้งของเก่าแล้วกะเนี่ย เห็นว่าจะได้ เออ โอ้ ต้ม แนะนำเด้อครับเด้อ คันบ่มีปูนขาวนี่ พี่น้องเอากรองน้ำขี้เถ้าเด้อ เอาขี้เถ้าจักถ้วยน้อยนี่ กรองด่างเขียวแล้วก็แช่ให้มันตกตะกอน คือจั่งอันนั้นไหม คือจั่งปูนขาวนั่นไหม ปูนขาวปูนแดง ต้มนี่มันสิบ่ มันสิจืดแล้วครับ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ จืดเลย คุณครับ พิกัดเดียวนี่นี่ ยังเหลืออีก ยาวไปทางหน้าอีก เอา โอ้ แน่นอนเว้ย ยับไปเรื่อยครับพี่น้อง เดี๋ยววิธีการต้มให้มันจืดง่ายอย่างนี้ที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ไปเบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้อง มาพ้ออีกบ่องหนึ่งครับพี่น้อง อู้ งามจุดนี่ มันอยู่ใต้ฮ่มมันครับ มันแดดส่องหลาย มันอากาศมันยังร้อน ฝนบ่ทันได้เร่งปานใดครับ ไม่มีแต่ฝนพายุซื่อๆ ก็ยังออกเริ่มนี้ ดอกน้อยๆมันก็เหยียบแน่บ่เหยียบแน่ครับ แต่ส่วนหลายก็เคลียร์ปกไว้นะครับ จุ่มเดียว งามขนาดนี้ โอ้ย ทั้งเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เอาเคลียร์ปกไว้ครับ เสื้อมันดอกน้อยๆมันอยู่นี่แหละ แต่มันได้มาจังทีแหละ นี่ น่าจะบ่พลาดนะ อันนี้ โอ้ ขาดแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่ง เคลียร์แห้งหลาย ครับ เกิดอยู่เพีย โอ้คนเหยียบมันบ่เห็นมัน เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ ถือเหยียบขาดเลย นี่ดอกนี่ พอดีแกงนะครับซ้ำเนี่ย วิธีการต้มนี่บ่ต้องห่วงว่าซ้ำนี่มันสิขมผมเทให้เบิ่ง มีวิธีการครับ แบบบ่ขมเลย ครับอำลำผู้ลางคนนี่ เพราะว่า มักขม แต่วิธีการต้มบ่ให้ขมนี่ มีครับเดี๋ยวมีสูตร โอ้ อยู่ในแท้เนาะ เดินทางมาถึงแล้วครับ เถียงหน้าหน่อยค่อยนั่งคือเก่าแล้วครับอยู่กลางทุ่งกลางท่า
เนี่ยครับ
เอาสรุปแต้มกันครับพี่น้องเอ็นไหนจะได้เอาเที่พี่น้องดู โอ
โอ้
้เขาท่าเว้ย
อันนี้เด็ดครับเพื่อนนี่
อันนี้
โอ้ 200ตัวเด็ด
เอาเก็บออกเก็บอย่านั่งออก
อืม
กินเขาก็ไม่ได้
โอ้นี่สุด นี่แหละครับพอดีกำลังแกงตัวนู้นที่นี่ไอ้ลายเติบหมอใหญ่นึงครับดอกแค่น้อยเขากับบ่เอา ไว้ยัก2 3 4มื้อเขาจังสิไปเบิ่งอีกว่าซั่น
กระป๋อมอยู่หมอง
จังสิพ่อ
สิเฮ็ดบ่นี่
อันนี้ นี่มันน้อยๆก็สิเอามาสมอยากพอได้แกงซะก่อนใส่ผักติ้วครับ
จัดการเลย
อันนี้เฮ็ดบ่
ปิ้งไปเลย
ปิ้งไว้ด้วย
ปิ้งเลย
แล้วแต่เจ้าสิก้อยมื้อแลงเจ้าก็ก้อย พวกข่อย
นี่ก็สิแกง
มื้อแลงสิลาบ
มันตายแล้วนะ
มีเมนู
ปลอมก็ตายแล้วครับ
ปาดขามัน
ลอกไว้
หม้อแมว
อันนี้ก็คิดแกงนี่นะครับกับตำบักหุ่งใส่สวยบ่ายสองแล้ว เอาบัดย่ำต้ม ตามสูตรครับที่ในเบื้องวิธีการต้มยังไงบ่ให้มันขม ได้บ่นวด
แม่นครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำตัวเนี่ย
กึบอยู่ครับกึบ
ต้มตั้งแต่นอก เขาเอา
อย่านั่งกับอย่านั่งปลาได้นี่พี่น้อง
เขาเอาน้ำขี้เถ้าต้ม
เก็บมาย่ำลงย่ำทา
ยองยองนี่
เอาไปเบิ่งกันครับ
น้ำเขียวให้ก็คลอโรฟิลครับ
จังว่าอึดนะคำเว้าเนาะ เนี่ยครับพี่น้องครับ อันนี้เขาเอาลงไปแล้ว มาที่นี่แนวเนี่ยแนวสิบ่เห็นมันขม
ขวดน้ำเอา
ขั้นบ่มีปูนเขาต้มด้วยปูนก็ได้ปูนขาวปูนแดงก็ได้แต่บ่มีปูนนี่คุณสมบัติเดียวกันคือขี้เถ้า เอาไปละลายน้ำซะก่อน แล้วเขาก็ กรองเอาแต่น้ำมัน
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าครับ
เอามาเทลงเบิดเดียวครับ
เอาเขาเกิดแล้วเอาไปกินอยู่วะ
เออ
ให้น้ำเย็นดิ
ซุ่มหนึงไปเก็บมาแล้วกำลังแกงเกเลยครับ อันนี้เอากวางใส่เลย
นี่ครับข้าวกล่องแบบบ้านนอก
มีเดี๋ยวแนวกล่อง กล่องประเดกบ่มี
อ้าวด้วยแหละด่างเขียว
เดี๋ยว
ด่างเขียวก็กอง แล้วกองว่ามีนี่แหละน้ำขุ่นๆนี่แหละครับคุณสมบัติพิเศษ
จางเขียวกองเอา
ต้มแค่ ผู้ลางคนว่าต้มเป็นชั่วโมงก็ยังขมอันนี้ต้มประมาณ ห่วยน้ำเดียวครึ่งชั่วโมงพอเลย
ครับ
เอาผ่าก็ได้ผ่าเข้ามากองเอา
ผาว่ากวางเนี่ยน้ำนี่แหละครับเนี่ย ของแท้ ขันเทลงนี่กะทิแง่
มันไม่เจ้ากองบ่
เนี่ยกองว่ามี
เมื่ออยู่ไห้อยู่หน้า
กองใส่ถ้วย
ผ้าเขียวแม่
เอ อ
กระดางผ้าเขียวแม่
เอาคุณสมบัติบ่มีครับอยู่ตามทงไปซะละ
นี่ครับเอ้าอยู่ไห้เนาะ อยู่ไห้เด้นี่ โอ้สูตรนี้นะครับเนาะ
มัน
ว่าแง่บ่ครับ
ว้า
ว่าแง่มันบ่
เฮามาล้างอีก
ล่างอีก
ของบอลว่าเฮาสิมาแกงเลยเนาะต้มแล้วเฮาก็
โอ้ยมัน แกงเลยกินไม่ได้แล้วครับ
ปัดปัดปัด
เราเลยเราไปทำไม
สูตรไหมสูตรไหมครับ
โอเค เอามาลง บ่อเลยครับ
ลงหม้อครับ นี่
กำลังฟดรัวๆอยู่นี่
อย่าดึกใส่กันมันติด
เอาหน้ามันนี่ลงไป
ครับผมโอ้หม้อฟดรัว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  เอ้ย
เอา
ฮ้อนปัจจุดวงอาทิตย์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ย่างสีแกงเขาก็ค่อยเอามาล้างอีกครับมันสิจืดเร็ว เอาโอเค กด ตัวมาแล้ว
บ่
นี่เลย
ภาษาไทยเอิ้นอิหยังก่อน
แกงใส่ผักติ้วครับพี่น้อง อ้วน
โคตรนะครับ
ซิมแล้วซิมบังดู
แม่นบ่ล่ะเฮ้ย
ว่ายน้ำอย่านั่งสุกมันสุกแล้วเด้เพราะว่าเห็ดเขาต้มแล้ว สมบ่สมบ่
ผู้ใดบ่แซ่บไปหาหมอครับ
โอเคครับเอานี่แหละครับโป่งอากีตำบกหุ้งต้นตัวป่ะนี่ หากินต้นตัวครับไปไหนตำลำบ่
ทำลำ
อ๋อ
สุดยอดเลยครับ
เนี่ยตำบกหุ้งมาที่นี่ เอาโอเคครับเดี๋ยวตำบกหุ้งแล้วแล้วจังค่อยว่ากัน
เอาไป
คุณแม่ยายนาแล้วก็ถาสดแล้ว
น่ะ
ซีมึงนะยายแซ่บบ่ เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง
เขาข่อยอยู่ใต้บ่ ข่อยบ่อยาก
หุ้งครับ
เขา
กินข้าวบ่ได้บ่ สดอย่างเดียวสดแต่แกงเห็ดกระแซ่บแล้วที่มันบอกรสชาติว่าเป็นไง อำลำ
โอ้แซ่บ
ขั้นสมบ่พ่อปักติ้วยังอยู่เด้เอามาลงอีก
รวมแล้วครับ
ไปเลยยายสดลงดู เอาทาบ่แต่ว่าขั้นเย็นบ่ได้เด้นะขั้นเย็นออกเข้มรสเด้หั่น
บอกเกี่ยวแต่มันจะขม
เออมันฮ้อนมันฮ้อนอยู่มันยังบ่ขมเขาไปกินฮ้อนๆครับเฮ็ดนี่อำลำนี่แหละ พาผู้เฒ่ามาเล่นทงครับ กินอยู่พี่ละตำบักหุ่งโอ้ย เอา
สุดยอด
คงสีสรุปแต้มไว้ซ้ำนี้นะครับมื้อนี้เนาะนะครับฝากตอนกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับทีมงานบ่าวเมืองหนองคายเอาล่ะพี่น้องเนี่ย สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง